สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ คนที่เกิดวันอังคารทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ Bowe หกสิบสี่ Tarot นะคะ channel แห่งการดูดวงผ่านไพ่ยิปซีแล้วก็ไพ่ Oracle นะคะ คลิปนี้นะคะเราจะมาดูดวงทั่วไปประจำเดือนตุลานะคะว่าสิ่งใดจะเกิดขึ้นกับคุณบ้าง เรื่องราวใดข่าวดีใดจะเป็นของคุณในเดือนตุลาสำหรับคนที่เกิดวันอังคารทุกคนนะ เป็นถือว่าเป็นดวงทั่วไป general reading ประจำเดือนตุลาคมนะคะ ที่วันอังคาร เดี๋ยวเรา ขอครูบาอาจารย์นะคะ แนะนำ guideline แนวทางให้คุณด้วยกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะบอกอะไรคุณนะคะ เพื่อนๆที่เกิดวันอังคารทุกคนนะคะ อ่าขอดูพลังงาน energy ของสาวกวันอังคารหน่อย วันนี้มากับ หนูมุสิกะสีชมพูแล้วก็ นกฮูกสีชมพูนะคะ ตัวสาวกของพระแม่รัศมี แล้วก็สาวกของพระพิฆเนศนะคะ ตัวแทนมา ขอให้ดวงดีนะ อ่ะขอดูพลังงานของชาววันอังคารหน่อยสิ ในเดือนตุลาคมนะคะ ข่าวดีใดจะมา ว้าว The Lover โอ้ <laughs> นะคะ The Lover แล้วก็ไพ่พาอ้าย หนึ่งเหรียญ เลิศเลอแท้ High Priestess Page of Wands Temperance ห้าดาบ Nine of Wands เก้าเหรียญ ห้าเหรียญ เอาละค่ะ ขอเสริมอีกสามใบ เดี๋ยวจะปรับกล้องให้นะ ใจเย็นๆ เหมือนวันอังคารกำลังจะมีโชคลาภเข้ามานะคะ โชคลาภหรือปาฏิหาริย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้โชคให้พร ให้เรื่องราวดีๆเกิดขึ้นกับชีวิตคุณนะคะ สาธุด้วย อ่ะ กันหนึ่งสอง คุณน่าจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะ ในเดือนตุลาคมนี้นะคะ การเปลี่ยนแปลงนั้นอาจจะเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์การโยกย้ายการเปลี่ยนแปลงหรือว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงทำให้เรารู้สึกว่าสับสนหาทางออก หรือวุ่นวายวุ่นวายนิดนึงอะ่ะ แล้วก็เหมือนไม่มีใครให้ความร่วมมือหรือช่วยเหลือเราเลยทำให้เรากดดันนะคะ เออ ก่อนหน้านี้ก็แบบมี passion นะ กับในว่าจะเป็นความรักหรือว่าการงานนะคะณตอนนี้ของคุณแบบไพ่ประจำตัวเป็น The Lover นะ อิทธิพลตอนนี้แบบโฟกัสในเรื่องของความรักหรือว่าการงานงานที่สองของคุณก็ได้นะบางท่านนะคะ เอ่อจับงานในเวลาเดียวสองอย่างอย่างเงี้ย นี่อะไร ใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์หนึ่งใบก่อนนะ อืม ให้ชาววันอังคารนะคะ ไพ่ประจำตัวเป็น The Lover ช่วงนี้คุณน่ะมีเสน่ห์มาก กำลังพบคนถูกใจ คนนั้นเป็นธาตุไฟ เพิ่งเข้ามา หรือว่า เป็นแรงดึงดูดบางอย่างที่ทำให้เรากับเขาได้เจอกันนะคะ เออ ช่วงนี้อะเนาะ คนนี้คือสิ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ส่งมา หรือแม้แต่งานบางอย่างที่คุณเจอความคิดครีเอทีฟ ความสร้างสรรค์บางอย่างที่คุณจะทำให้มันเป็นเงินได้อะนะคะ ว้าย Harmony เหมือนเมื่อกี้เลยอะค่ะ พระแม่คงคานะคะ พระแม่คงคา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณได้คุณได้พระแม่คงคานะ เดี๋ยวมาโบหาที่ตั้งให้หน่อยที่ตั้งอยู่ไหน อันนี้แล้วกัน ปรับกล้องหน่อยนะ อ่ะ เห็นกันชัดๆนะคะ พลังงานของไพ่ของคุณนะคะ ในเดือนนี้ อ่ะ เดี๋ยวขออ่าน inner ของชาววันอังคารก่อนนะ วันอังคารนะคะ เป็นคนที่เดี๋ยวนะ ไพ่ประจำพระประจำตัวของคุณนะคะ ส่วนใหญ่บางคนจะรู้แล้วแหละ คือพระปราง ไสยญาตินะคะ พระปรางไสยญาติองค์ที่แบบนอนอยู่อะนะคะ แล้วก็คาถาประจำวันเกิดนะคะ ก็จะเป็น ชื่อว่าคาถาฝน ฝนแสนหานะคะ ลองเสิร์ชดูนะ อืม คนที่เกิดวันอังคารเขาบอกว่าจะเป็นคนที่มีจิตใจกล้าหาญนะคะ กล้าหาญฮึกเหิม แล้วก็ชอบทำการใหญ่ ใจนักเลงนะคะ ชอบเสี่ยง มักทำอะไรในสิ่งที่คนอื่นไม่กล้าทำนะคะ เป็นคนที่มีปัญญาความสามารถสูงนะคะ ทำอะไรก็จะต้องประสบความสำเร็จ แต่บางครั้งก็ได้มาซึ่งเหลี่ยมเล่ห์กล เพราะเขาเป็นคนที่ฉลาด มีชั้นเชิงนะคะ คนวันอังคารจะไม่ค่อยเสียเปรียบใคร จริงไม่จริงคอมเมนต์ด้วย ไม่ค่อยเสียเปรียบใคร ถ้าคุณไม่ยอมจริงๆนะคะ อ่า เป็นคนที่แบบเขาเรียกว่าแข็ง เป็นคนแข็งอะค่ะ ไม่ยอมอ่อนข้อง่ายๆนะคะ แล้วก็ เป็นคนที่ มองไกลคิดไกลนะคะ ทำอะไรก็จะพินิจไตร่ตรอง สองชั้น สามชั้นนะคะ การเสี่ยงหรือการลงทุนอะไรเนี่ย ไม่ค่อยจะ พลาดสักเท่าไหร่ นี่คือคนวันอังคารนะคะ น้อยนะคะ ที่จะพลาดนะคะ แต่ว่าข้อเสียคือคุณน่าจะเป็นคนที่ใจร้อนนะ เออ ใช่ไหม วันอังคารจะเป็นคนที่ใจร้อนนะคะ คนวันอังคารจะมีมิตรสหายเยอะนะคะ คบได้ทุกระดับนะคะ คบได้ทุกระดับไปหน ไปไหนก็แบบว่ามีคนแบบต้อนรับดีนะคะ ทำให้คนอื่นเนี่ยรู้สึกว่าระวังตัวเหมือนกันนะ <laughs> แต่เพราะว่า อ่า ความ ถ้าพลาดนะคะ ถ้า เพราะถ้าพลาดเป็นเสียรู้เสียทีอะไรอย่างเงี้ย คนเกิดวันอังคารเนี่ย ส่วนใหญ่เขาจะเป็นคนที่ พื้นฐานนะคะ ฐานะความเป็นอยู่นะจะค่อนข้างดีนะคะ มีทรัพย์หาเงินเก่งนะคะ หาเงินเก่งแล้วก็ประยุกต์ดัดแปลงได้ดีพอสมควรนะคะ คือเป็นคนที่ฉลาดมากว่างั้นเถอะ อืม อ่ะมาดูที่หน้าไพ่กันก่อนนะคะในเดือนนี้แน่นอนเลยว่า คุณจะไปเกี่ยวข้องกับการงานนะคะการงานการเงินหรือว่าบางทีคือมันเป็นการเรียนด้วยนะคะทรัพย์สินนะคะแล้วก็การ take action บางอย่างการเรียนรู้การศึกษาหาความรู้การเอาผลงานตัวเองออกสู่สาธารณะจะเป็นชื่อเสียงเป็นที่รู้จักได้นะคะนำมาซึ่งการเงินได้นะคะสิ่งที่คุณทำมันครีเอทีฟออกมาจาก จิตใต้สำนึกของคุณแรงบันดาลใจอย่างเงี้ยนะคะเป็นช่วงที่คุณจะแบบดึงดูดการเงินเข้ามาได้ดีมากนะคะชาววันอังคารนะเออดึงดูดการเงินแล้วช่วงนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ดีกับคุณมากๆนะคะอย่าลืมสวดมนต์ขอพรแล้วก็ทำความดีเยอะๆนะคะเพราะว่ามันเป็นบางทีคุณจะรู้สึกว่าคุณกดดันแต่บางครั้งมันเป็นเหมือนวิกฤตในโอกาสของเราอะเราต้องคว้าไว้นะคะ เอ่อ energy ของคุณหมอโบมองว่าบางทีคุณไม่ค่อยได้รับความร่วมมือจากใครนี่คือสิ่งที่มันเป็น negative เรื่องเล็กๆน้อยๆเองเท่านั้นเองและอีกหนึ่งอย่างอย่าให้ใครหยิบยืมเงินเด็ดขาดนะคะในเดือนนี้ไม่งั้นจะไม่ได้คืนนะคะเอาล่ะ ในเดือนนี้ ไฮไลท์ของคุณคือเงินมาเลยหนึ่งเหรียญขนาดไพ่คนละกองคนละสำรับนะกับเมื่อกี้หนึ่งเหรียญมานะคะหนึ่งเหรียญมาคือความโชคดีความร่ำรวยนะคะชื่อเสียงของคุณนะคะเป็นสิ่งที่แบบ คุณสะสมมาจากบุญของคุณนะเออนะคะแล้วก็การดึงดูดนะคะการดึงดูดความแบบ ความโชคดีในลักษณะของคู่เข้ามานะคะบางคนอาจจะแต่งงานก็ได้นะมีไพ่แห่งการแต่งงานเกิดขึ้นนะคะว่าไพ่ใบนี้ก็คือสัญญาณของการแต่งงานเช่นกันนะคะ เอาแหละการงานถ้าคุณกำลังมองหางานที่สองคุณจะเจองานที่สองนะคะถามว่าการงานช่วงนี้จะประสบความสำเร็จไหมประสบความสำเร็จแต่ต้องทำคนเดียวกดดันนะแต่เป็นช่วงที่ active เยอะมากแล้ว busy วุ่นวายมากๆแต่มันก็ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณได้เคลียร์บางคนสะสางงานนะคะแต่คุณจะใช้ inner ของคุณนะคะทำได้เต็มที่เนาะส่วนการงานนี้คือแบบคือดีอะถ้าใครรอคอยงานได้ไหมได้ค่ะหนึ่งเหรียญมาก็ได้งานเหมือนกันนะหรือว่างานที่สองที่คุณไปจับคุณก็อาจจะชอบแล้วก็รักแล้วก็ทำเป็นอาชีพก็ได้นะคะ สิ่งที่ จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะไฮไลท์จุดอนาคตของคุณมันมีความสับสนอยู่ในนั้นนะอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายหรือว่ามีการปรับตำแหน่งบางอย่างเกิดขึ้นหรือบางทีความวุ่นวายมันเกิดในหน้างานเล็กๆน้อยๆหรือเกี่ยวกับสถานการณ์รอบด้านของคุณหรือว่าชีวิตของคุณเนี่ย มันทำให้คุณแบบ มันสับสนแต่คุณจะควบคุมสติอารมณ์ได้วิปัสสนากรรมฐานสมาธิหรือว่าสวดมนต์ออกเสียงนะคะจะดีกับคุณมากๆนะ อืม ส่วนในเรื่องของสุขภาพนะคะสุขภาพคือ เอ่อพอมองว่าไพ่ สุขภาพของคุณมันไม่ได้เตือนขึ้นมาน่าจะแข็งแรงดีไม่มีอะไรนะคะ อ่าโชคลาภมีค่ะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้โชคนะคะ หรือคนรักก็ได้แบบเสน่หาเสน่หาเนาะอืม อ่ะทีนี้เรามาดูว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกอะไรคุณนะคะในเดือนนี้ก่อนที่เราจะไปเปิดไพ่ต่อ อันนี้หมายเลขสิบสี่นะคะ หมายเลขสิบสี่ถ้าเปรียบไปก็จะเป็นเหมือน The Star นะคะ Harmony นะคะ Harmony อ่ะ เห็นไหมเห็นไหม Harmony นะคะ คุณได้พระแม่คงคา คือความกลมเกลียว การปรับสมดุลให้กับชีวิต น้องๆนักศึกษาการเรียนช่วงนี้ดีมากๆนะคะ ช่วงนี้ดีมากๆ มีโอกาสได้รับทุนการศึกษานะคะ หรือว่า สอบก็ได้เกรดดีอะ ถ้าสมมติสอบนะไม่รู้เหมือนกัน แต่คือการเรียนไปได้สวย การงานนะคะ มีโอกาสได้ปรับตำแหน่ง มีการโยกย้ายเกี่ยวกับในแผนกนะคะ หรือว่าการเลื่อนตำแหน่งนะคะ หรือเปลี่ยนลักษณะอาชีพก็ได้ หรือไปจับจับงานที่สองก็ได้นะคะ อาจจะเป็นงานที่เกี่ยวกับการเดินทางการต่างประเทศนะคะ หรือว่าสายวิทยากร นักพูด นักแปลภาษา นักพัฒนาได้หมด หรือแม้แต่ล่ามนะคะ ก็ได้ หรือว่างานที่เป็นครีเอทีฟนะคะอืม ส่วนการเงินนะคะ จะมีการแบบว่าถ้าคุณใช้เงินผิดประเภทมา หรือว่าการเงินมันขาดแคลนมันหายาก คุณกำลังจะได้เงินเนี่ย บางคนได้แล้วนะ ในเดือนตุลาได้มาตั้งแต่เดือนกันยาแล้วนะคะ คือการเงินคุณจะสะดวกสบายขึ้น คุณจะบางคนเคลียร์หนี้เคลียร์สินได้ บรรเทาเบาบางขึ้นนะคะ สาธุด้วยนะ แล้วก็ในเรื่องของความรักนะคะ ต้องบอกเลยว่า บางคนมีเกณฑ์จะแต่งงานนะคะ หรือว่าความสัมพันธ์มั่นคงดีแล้วคือปรับพัฒนาความสัมพันธ์นะคะ แต่บางคนนะคะ ก็อันอยากจะเป็นรักที่ไม่แน่นอนอยู่ หรือว่ารักทางเลือกก็มีสำหรับบางเคสนะคะ เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย แต่มันก็เป็นเดือนที่คุณจะปรับหันหน้าเข้าหากันได้นะคะ ประนีประนอมกันได้ แล้วก็สุขภาพ ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงนะคะ การเดินทางนะคะ ส่วนใหญ่จะไปเกี่ยวข้องกับการเดินทางเกี่ยวกับการทำงานซะมากกว่า แต่ก็ไม่มีอะไรนะคะ อืม ส่วนบางคนออกจากงานออกจากความสัมพันธ์นะคะกำลังที่จะแบบโอ๊ยสับสนจะทำยังไงดีเหนื่อยกับการเผชิญชีวิตคนเดียวอะค่ะ แต่ไม่เป็นไรคุณจะเจอใครสักคนที่เข้ามาช่วยเหลือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ยื่นมือให้ความช่วยเหลือนะคะ ทีนี้เรามา เปิดไพ่ความรักก่อนนะ ขอความรักสามใบ ให้ชาววันอังคารด้วย Unrequited Love มันเป็นรักที่ไม่สมหวังกดดันสำหรับบางคนนะคะ ไม่รู้ว่า มันเป็นยังไงนะคะ พยายามแล้วพยายามอีกหันหลังให้กันนัดแล้วก็ไม่มา หรือว่าทำให้เราเสียใจอย่างเงี้ยนะคะ อ่า คนที่คุณดิวด้วยหรือคนที่กำลังจะเข้ามา คนกำลังจะเข้ามาน่าจะเป็นชาวธาตุไฟนะคะ ที่มีความผูกพันกับคุณมากๆ มี passion มีแรงดึงดูดซึ่งกันและกันคนคนนี้นะคะ จะเป็นแบบโชคชะตาเขาเหวี่ยงมาให้คุณกับเขาได้เจอกัน หรือคนที่คุณดิวดูน่ะ เป็นอะไรที่ถูกกำหนดแล้วว่าคุณกับเขาต้องมาเจอกันนะอย่างเงี้ยนะคะ ถือเป็นไพ่คู่อ่ะ เนื้อคู่นะคะ อ่ะ มีบางสิ่งบางอย่างที่คุณควรที่จะสังเกตโดยเฉพาะคนโสดนะคะ คนโสดสิ่งที่ควรจะสังเกตในเดือนนี้นะคะ คุณอาจจะมีความฝันแปลกๆหรือช่วงที่คุณโยกย้ายเปลี่ยนแปลงหรือว่าสับสนสับสนคุณจะเจอใครสักคนผุดขึ้นมาในเวลานั้นนะคะนี่คือคนโสดหรือมันจะมีลางสังหรณ์อะไรขึ้นมาบอกเกี่ยวกับความสัมพันธ์นะคะในเดือนนี้ อ่ะขอไพ่ Heart Oracle สามใบแล้วกันนะ สำหรับคนวันอังคาร Master ว้าวสุดยอดมากนะคะ คุณจะเป็นเหมือน Master นะคะเป็นเหมือน Original ของตัวเองนะคะการทำงานที่จะโดดเด่นมากๆประสบความสำเร็จมีชื่อเสียงหรือว่าบางคนจะเข้าไปสู่การจดลิขสิทธิ์บางอย่างก็ได้นะคะหรือว่าสิ่งที่คุณทำอยู่มันจะนำมาซึ่งสิ่งที่ยิ่งใหญ่ได้ในอนาคตนะคะ win or lose นะคะ คุณน่าจะ win มากกว่า lose นะคะ เหรียญมันมีสองด้านเหมือนชีวิตเราไม่มีไม่แพ้ก็ชนะนะคะ อ้าวความรักนะคะ energy ของความรักก็มาเลยนะคะเพราะไพ่เจ้า The Lover นะเป็นไพ่ประจำตัวของคุณนะคะความรักจะมีอยู่เยอะแยะมากมายนะคะเป็นคนที่มีความรักนะคะแล้ว energy พลังของคุณคุณจะดึงดูดคนรอบข้างเข้ามานะคะเหมือนเหมือนเสน่ห์นะคะในเดือนนี้มีเสน่ห์มากๆนะคะเก้าเหรียญก็มายืนยันคุณมีเสน่ห์มากๆในเดือนนี้คือจะชิลกับในเรื่องของการบริหารเสน่ห์ <laughs> นะคะเอาล่ะถือว่าดวงดีกรุณาพิมพ์คำว่าขอบคุณการเปลี่ยนแปลงและโอกาสที่ส่งเข้ามาในชีวิตฉัน ความสุขความสะดวกสบายฉันสำนึกรู้คุณทุกๆวัน กับเรื่องราว เหตุการณ์ดีๆผู้คนสถานการณ์ที่เข้ามาในชีวิตฉันขอบคุณจักรวาลขอบคุณขอบคุณขอบคุณนะคะส่งไลน์ส่งแบบ คำสั่งเข้าไปที่พิมพ์เขียวของคุณนะคะให้เรื่องราวมันเกิดขึ้นแต่สิ่งที่ดีๆนะยังไงก็ ขอให้คนที่เกิดวันอังคารทุกคนนะคะ แบบมีความโชคดีอะเดี๋ยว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 วันที่ดีที่สุดเมื่อกี้ลืมบอกชาววันจันทร์ไปเนาะ วันที่ดีที่สุดของชาววันอังคารในเดือนตุลาคมนะคะมีหลายวันมากเลยนะ อ่ะเด่นๆที่สุดจะเป็นวันอังคารนะวันของคุณนั่นแหละ นะคะ วันที่ดีที่สุดก็จะมีวันวันอังคารนะคะ วันอังคารวัน วันอังคารกับวันศุกร์นะคะอังคารกับศุกร์เป็นวันที่ดีมากนะคะสำหรับในเดือนตุลาคมโอเคขอบคุณมากมายอย่าลืมกด subscribe ไลค์แชร์ให้หมอโบด้วยนะคะก็ขอให้ทุกคนจงโชคดีอย่าลืม เอ่อเป็นกำลังใจให้กันนะคะคอมเมนต์คือคอมเมนต์ที่คุณพิมพ์มันก็คือกลับไปสู่ตัวคุณนั่นเองนะคะขอให้โชคดี love love ค่ะสวัสดีค่ะ